3 เหตุผลที่คุณต้องจริงจังกับ TikTok ตั้งแต่ตอนนี้ 1. TikTok ในปัจจุบันมีผู้ใช้งานรวมทั่วโลกมากกว่า 3,300 ล้านคน เป็นที่หนึ่งของทุกแพลตฟอร์ม เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าที่ไหนมีคนที่นั่นก็จะมีเงิน จริงไหมครับ 2 ครับ TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่เข้าถึงคนจำนวนมากได้ง่ายมากๆครับ โดยไม่ต้องเสียเงิน เพียงแค่คุณทำคลิปที่มีคุณภาพ ลงในช่องอย่างสม่ำเสมอครับ และทำการไลฟ์สดอย่างสม่ำเสมอครับ ข้อ 3 ครับ เทรนด์ต่อไปนี้บนแพลตฟอร์มต่างๆ จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นแน่นอนครับ ถ้าคุณจริงจังกับมันไวเท่าไหร่ คุณก็จะดังและรวยไวมากเท่านั้นครับ คุณมาถูกที่ถูกเวลาแล้ว แต่คุณจริงจังพอหรือยังครับ